สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้ก็มาพบกับพวกเรา MOTTAR Motorcycle นะคะสำหรับ
มอเตอร์ไซค์
EP นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรกันบ้างเลยน้องบ๊อบ
ครับพี่แจม EP นี้นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับยางนะครับว่าวิธีการเลือกยางที่เหมาะสมสำหรับสไตล์การขับขี่ของเพื่อนๆเนี่ยควรเลือกแบบไหนดีแล้วมีวิธีดูปีผลิตดูยางหมดอายุและวิธีการรักษาและการเช็คสภาพยางอย่างไรบ้างครับพี่แจม
โอเคก็สำหรับเพื่อนๆที่ออกรถมาใหม่นะคะหลายๆคนก็อาจจะตั้งคำถามและสงสัยว่ายางสไตล์แบบไหนเนี่ยที่จะเหมาะกับสไตล์ของเราในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยทางร้านก็จะยกตัวอย่างแบรนด์ Pirelli นะคะซึ่งร้านเองเนี่ยก็จำหน่ายแบรนด์ Pirelli เป็นหลักนะคะ ยางแบรนด์ Pirelli เนี่ยในตลาดกลุ่มเวสป้าก็จะมี2รุ่นด้วยกันนะคะก็จะมี Angel Scooter นะคะแล้วก็ Diablo Rosso Scooter นั่นเองค่ะ
ครับแล้วอย่างนี้เจ้ายาง Pirelli สองตัวเนี่ยครับมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับพี่แจมแล้วแต่ละตัวเนี่ยมันเหมาะกับสไตล์การขับขี่แบบไหนครับ
ขออธิบายอย่างนี้ดีกว่านะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถในชีวิตประจำวันนะคะไม่ว่าจะขี่รถไปทำงานขี่รถไปซื้อของ เดินทางท่องเที่ยวนะคะหรือเดินทางไกลเนี่ยก็จะขอแนะนำเป็น Pirelli Angel นะคะซึ่งยางรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีความนุ่มนวลนะคะรีดน้ำดีแล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยก็จะยาวนานกว่ายางแนวสปอร์ตนะคะต่อไปเรามาพูดถึงยางแนวสปอร์ตหรือว่า Diablo Rosso Scooter กันบ้างนะคะยางรุ่นนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับเพื่อนๆสายซิ่งนะคะหรือว่า เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบใช้ความเร็วในตัวเมืองนะคะแบบเปลี่ยนเลนเทโค้งอะไรเนี้ยค่ะก็จะตอบโจทย์เลยตัวนี้
แล้วเจ้ายางสองตัวนี้นะครับอายุการใช้งานนี่มันเฉลี่ยแล้วมันประมาณกี่โลนะครับ
ส่วนเรื่องอายุการใช้งานใช่ไหมคะอย่าง Angel Scooter เนี่ยอายุการใช้งานก็จะอยู่ที่ 15,000 โลถึง 20,000 โลนะคะส่วนเจ้า Diablo Rosso Scooter เนี่ยก็จะอยู่ที่ 10,000 ถึง 15,000 โลค่ะ
แล้ววิธีการรักษาครับให้ยางอยู่กับเราไปได้ยาวนานเนี่ยครับต้องดูแลยังไงบ้างครับพี่แจม
วิธีการดูแลรักษายางใช่ไหมอันนี้มันต้องดูด้วยว่าสภาพพื้นถนนเนี่ยเป็นแบบไหนแล้วก็วิธีการดูแลรักษาของเพื่อนๆเนี่ยเป็นแบบไหนขี่ตกหลุมบ้างไหมรถตากแดดบ้างหรือเปล่ามันตรวจเติมลมมากน้อยเพียงใดนะคะซึ่งถ้าเกิดแบบเจอหลุมอย่างเงี้ยแล้วเราใส่หลุมไปเลยอย่างเงี้ยมันจะทำให้อายุการใช้งานเนี่ยมันก็จะลดลงมาด้วยซึ่งตรงนี้ไม่ขอแนะนำหลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการเลือกยางที่เหมาะกับสไตล์การเป็นของเรานะคะ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมว่ายางที่เราเปลี่ยนไปเนี่ย ดูปีผลิตตรงไหน แล้วก็บนแก้มยางเนี่ยมีเลขต่างๆเนี่ยมันบ่งบอกถึงอะไรบ้างซึ่งข้อมูลตรงนี้นะคะก็จะเป็นน้องบอสนะคะเป็นผู้ให้ข้อมูลค่ะมันดูยังไงบ้างคะน้องบอส
ครับผมงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับวิธีดูปีผลิตยางครับดูได้ด้วยตัวเองง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับยางทั่วไปเนี่ยจะอายุการใช้งานประมาณ5ปีนะครับแต่ถ้าหากเพื่อนๆนำมาติดตั้งนะครับจะมีอายุการใช้งานเฉลี่ยประมาณ2ปีนะครับเพราะการที่เราเติมลมเข้าไปนะครับก็เป็นการหดขยายตัวของลมยางครับ ส่วนเรื่องปีผลิตนะครับเรามาดูตรงส่วนนี้กันเลยครับ เอาละครับเรามาดู 4 ตัวนี้กันนะครับ ก็คือ 2 ตัวแรกนะครับจะเป็นสัปดาห์ผลิตนะครับ ซึ่งปกติแล้ว 1 ปีจะมี 52 สัปดาห์นะครับ ในตัวอย่างก็จะเป็น 50 นะครับ ก็จะเป็นสัปดาห์ที่ 50 นะครับ ซึ่งก็จะเป็นช่วงกลางเดือนธันวานะครับ ส่วน 2 ตัวหลังนะครับ ก็จะเป็นปีผลิตนะครับ ก็ผลิตปีที่ 21 นะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆเข้ามาใส่ยางที่ร้านนะครับ แล้ว ลองเช็คอายุยางแล้ว ถ้าสมมติผ่านไปสัก3-6 เดือนนี้ก็ถือว่ายางยังสดใหม่อยู่นะครับ ก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เรามาในส่วนต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็น 120/70 นะครับ 120 ก็จะเป็นความกว้างของหน้ายางนะครับ ส่วน 70 ก็จะเป็นความสูงของแก้มยางนะครับ ส่วน 12 นี่ก็จะเป็นขอบล้อนะครับ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการเลือกยางที่เหมาะกับการขับขี่ของเพื่อนๆว่ายางตัวไหนเนี่ยตอบโจทย์สำหรับเราระหว่างเจ้า Angel Scooter และเจ้า Diablo Rosso Scooter นะคะสำหรับ EP ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรกันคะน้องหมอ
ครับพี่แจม EP ต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึงการเลือกยาง oversize สำหรับเวสป้านะครับ ว่ามันใส่ได้หรือเปล่า ขั้นตอนการติดตั้งเนี่ย ติดตั้งไปแล้วมันติดโช้คติดบังโคลนหรือเปล่า หรือว่าข้อเสียของมันเนี่ยอาจจะกินน้ำมันขึ้นกว่าเดิม หรือว่าอาจจะทำให้รถช้าอะไร เดี๋ยวเราก็มารอดูกันต่อไปนะครับ แล้วก็รวมถึงวิธีการสังเกตการเสื่อมสภาพของยางครับและวิธีการรักษา ไว้รอดู EP ต่อไปกันเลยนะครับสำหรับ EP นี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ไว้พบกับพวกเรา EP ถัดไปนะครับ งั้นพวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ